ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง โอโน่ Channel ครับผมวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ผมจะมารีวิว การแกะกล่องเชื้อเห็ดฟางนะครับ ผมสั่งมาทั้งหมดห้าก้อนนะครับ สั่งมาจากโคราชครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เชื้อเห็ดฟางนี้ห้าก้อนนี้ผมสั่งมาทดลองครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมไม่ได้รีวิวให้กับร้านค้านะครับ แต่ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆครับว่า เชื้อเห็ดฟางที่สั่งมานั้นน่ะ สมบูรณ์แค่ไหนครับ ตรงนี้ผมสั่งมาทำการทดลองนะครับ นี่ อาจจะเป็นกล่องเก่านะครับ อาจข้างในอาจจะมีฉีกขาดนิดนึงครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ประหยัดในการขนส่งครับ นี่ครับ นี่ห้าก้อนนะครับ ที่ผมสั่งมาแล้วก็ผมสั่งตัวนี้มาด้วยครับ เป็นอาหารเสริมเชื้อเห็ดครับ นี่ครับ ตาอินทรีย์ครับ สูตรพิเศษครับ ผสมสารชีวภาพครับ สามารถเก็บไว้ได้นานครับ เพราะผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีใช้อาหารเสริมหนึ่งถุง ผสมเชื้อเห็ดฟางได้สิบสองก้อนนะครับ ใช้ผสมในวัสดุ หรือใช้โรยแต่งหน้าหลังโรยเห็ดนะครับ ช่วยเพิ่มสารอาหารให้กับเห็ดที่ต้องการครับ ทำให้เห็ดทำให้ดอกเห็ดฟางสมบูรณ์นะครับ และเก็บผลผลิตได้นานขึ้นครับผมนี่ครับผม ไม่ได้โฆษณาให้นะครับ แต่ก็หลายๆคนก็อยากเพาะเห็ดฟางไว้กินเองนะครับ ผมก็เลยรีวิวให้กับท่านผู้ชมดูครับเนี่ยห้าก้อนนะครับ ผมสั่งมาแค่นี้ ส่วนปุ๋ยมีอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับ ที่ผมได้เคยเห็นเชื้อเห็ดฟางครับ นี่ ผมก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ ตรงนี้ผมสั่งมาก้อนละสิบเอ็ดบาทนะครับ แต่บางที่ก็ถูกกว่านะครับ ตรงนี้ยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาท ค่าส่งผมก็จำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก้อนละสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี่ครับ ประมาณนี้รวมทั้งหมดนะครับ ทั้งค่าส่ง ตัวนี้ด้วย รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทครับท่านผู้ชม คือผมจะเอามาทดลองนะครับ มันจะมีองค์ประกอบหลายอย่างครับ มันจะมีตะกร้า หรือว่าเรา เราจะเพาะแบบไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยดูครับ ผมดู ผมรีวิวให้ท่านผู้ชมดูแค่นี้ครับ ก็ถือว่า สมบูรณ์ครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็น ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ รู้ว่า เชื้อเห็ดฟางเป็นแบบไหนครับ มีลักษณะแบบไหน ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าใช่แบบนี้หรือเปล่าครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็น อันนี้ผมลองผิดลองถูกนะครับ ถ้าผมทดลองแล้ว อืม มันได้เก็บ มันได้กินจริงเนี่ย ผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมดู ทำวิธีการเพาะชำทุกอย่าง นำเสนอทุกอย่างให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้ง แล้วก็จะทำต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกับ โอโรโน่ Channel นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม